สวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาพบกันนะในช่วงหลังสงกรานต์นะครับผมช่วงหลังสงกรานต์วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นรถตีเทิร์นครับสำหรับรถไถนากาโน่นะครับนากาโน่ตัวนี้เป็นตัว 38 DI นะครับผมตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ ตัวนี้มีเฉพาะดันดินหน้านะครับ ราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นรัวๆกันเลย 99,000 บาทตามปกหน้าคลิปเลยครับสำหรับผานหลังนี้ ลูกค้าเอาไว้ใส่รถคันใหม่นะครับ ลูกค้าเอามาตีเทิร์นเอาคูโบต้า L4018 ไป นะครับ ลูกค้าไม่ให้ผานหลังมา ก็จัดไปครับไม่เป็นไร เอาตัวรถไปดัน แต่ถ้าว่าท่านใดอยากได้ ผานหลังเพิ่มก็ สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ในราคาพิเศษนะครับผม สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0991641255 นะครับ นากาโน่38 แรง 2 เพลาขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับพวงมาลัย power เครื่องยนต์ direct injection นะครับผม ราคา 99,000 บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ราคาพิเศษจัดไปโปรโมชั่นรัวๆไปเลย ราคานี้ ด่วนเลยครับ ใครเร็วใครได้ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมา และตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโทรมาเลยครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ